เอาดีๆระวังหน้า
<laughs> ยังไม่มีใครมาเลย อือฮึ อือฮึ ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ ที่นี่เขาก็ อะไรนะครับ
เห็นป่ะ
เห็น
เห็น Space Needle ด้วยต้องไปยืนตรงนู้นเจมส์
มาครับมาครับ
จะส่องไปตรงนู้น
มีอะไรให้ดูครับผม
ทำไมอ่ะ
นี่ก็คือที่เขาเรียกว่า Mount Rainier นะครับ ก็เป็น ภูเขาน้ำแข็งนะฮะ อยากเห็นชัดกว่านี้ก็ไป search อากูดูได้ ตะกี้ก็กะว่าจะกลับขึ้นมาดู เขาเรียกว่า sunset แต่ sun หายไปแล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็เข้านอนแล้ว คุณหมอทำไมไม่รักษา ก็ มีคนมาดูเยอะแยะเลยนะครับ สำคัญก็อากาศก็จะเย็นๆหน่อย อีกไม่กี่วัน ก็น่าจะฝนตกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้โชคดีฝนไม่ตกนะครับ ที่ซีแอตเทิลก็ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ ท่าทาง จะเป็นวันที่โชคดีที่ได้มาไลฟ์ บ้านสวยดีเนาะ บ้านสวยมากอะ อืม ไปถ่ายรูปบ้างดีกว่า
And somebody had a big mouth and decided to just tell everyone where the spot is. And everyone decided to come. And people came from far and coming.
ที่นี่ก็ที่นั่นก็น่าจะประมาณ เวลาทำงานพอดีใช่ไหมครับ สู้ๆนะทุกคนตั้งใจทำงาน ฝรั่งคิดว่าพูดคนเดียวไหมก็นิดหน่อยนะครับ อีกนิดนึง กล้องมัว มัวกว่าเดิมอีก ทานข้าวแล้วครับผม เต็มจอเบย พี่อาอยู่ อ่ะโอเค ไม่ลองครับ <laughs> เราไม่ได้ครับเดี๋ยวฝรั่งเขา งงพี่อามีคนบอกว่าเขาอยากเห็นพี่อา
ไม่เอาไม่เห็น
ไม่เอาไม่เห็น ไม่อยากบอกไม่เอาไม่เห็นนะ ไม่อยากรอพรุ่งนี้เลยอยากดูวันนั้น อะไรนะไม่อยาก รอพรุ่งนี้เลยอยากดูวันนี้ วันนี้ไม่ได้ตีกอล์ฟครับ วันนี้ ชมเมือง เรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ เดี๋ยว จะ เตรียมตัวนอนแล้ว แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สู้ๆ แล้วก็วันนี้ก็ ขอให้ happy happy มากๆเลยนะครับ พรุ่งนี้ หรือเปล่า พรุ่งนี้อย่าลืมดูละคร ใช่หรือเปล่าครับ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจ งงกับเวลาครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เดี๋ยวไปแล้ว Good night ครับ แล้วก็ Good morning ด้วย